สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้อ้ายทิดพร สิมาต้มไก่ หัวหมู หน้ากากหมู ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้อ้ายทิดพร นำนะครับ ลืมสิบ่ได้นั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ สปอนเซอร์ผู้ให้การอุปการะคลิปอ้ายทิดพรทุกทุกท่านครับ ขั้นแรกเขาก็เตรียม บ่ว่าสิเป็นหัวหมูหน้ากากหมูครับ ไก่ ลงไปในหม้อ หม้อใหญ่พี่น้องครับ นำกระเทียมที่ตำกับ พริกไทยแห้ง พริกไทยเม็ดนะพี่น้องครับ แล้วก็มี ขิงครับพี่น้อง ขิงทุบ ขิงแก่พี่น้องครับ ดับกลิ่น ให้มีกลิ่นหอมพี่น้องครับ มีกระดูกหมูพร้อมพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ ซอสนะพี่น้องครับ ซอส ถั่วเหลืองแม่นางเขียวมงมง หูละ ข้อยตั้งชื่อ <laughs> โอ้ย ส่งเมียพี่น้องครับ บ่อยนอน ใส่เกลือลงไปนำพี่น้องครับ อันนี้ต้มธรรมดา พอดีแม่ใหญ่เพิ่นสิไหว้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านพี่น้องเนาะ ตามประเพณีตามความเชื่อของคนอีสาน อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่าเห็นอ้ายทิดพรหายป่วย เพิ่นว่า ก็เลยสิไหว้ เพิ่นบนเพิ่นบานไว้นะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำลงไปพี่น้องครับ มีเครื่องในไก่พร้อมพี่น้องครับ แปลว่าเขาต้องไหว้ มีไก่ก็ต้องมีเครื่องในนำ นี่ละ เอาน้ำมาต้มพี่น้องครับ เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องครับ ก็เลย ค่อยๆถ่ายไปพี่น้องครับ ใส่เตาถ่านพี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดเตาแก๊ส บ่ได้เป็นร้านซื้อหัวเตาแก๊สเปลี่ยนใหม่ บ่ได้ใส่โดน ปิดฝาไว้พี่น้องครับ ให้ฮ้อน ใส่เตาถ่าน เริ่มส่งกลิ่นหอมออกมาจากหม้อ ฮ้อนนั่นละพี่น้อง เห็นบ่ ไว้เป็นหนังการ์ตูนตั๊ว มันต้องรวบรัดตัดตอนพี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องนี่ อยากสิให้ รสชาติของไก่นะครับ มันหอม แล้วก็สดแซ่บๆ น้ำน่ะ ใส่ขิงลงไปนำพี่น้องครับ ก็ใส่ซอส ใส่เกลือ ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ เพื่อความ นัวพี่น้องครับ น้ำซุปจะได้นัว แต่ใส่ขิงลงไปแล้วบ่ต้องห่วงครับ กลิ่นสิบ่มี กลิ่นของ สาบๆ กลิ่นของหัวหมูหรือว่าไก่อะพี่น้องครับ สิบ่มีนะครับ แล้วก็หอมพร้อม บางผู้บางคนก็ใส่ข่า ใส่ตะไคร้เด้ ก็แล้วแต่สูตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ผมเฮ็ดแบบกลางๆ นะครับ ที่ทางจีนก็บ่จีน ไทยก็บ่ไทย <laughs> เป็นกระเดิงกระเดิงข่อยนะ แต่ว่าเฮ็ดตามสูตรตามข่อยมัก ข่อยมักเฮ็ดกินแนวใดก็เฮ็ดตามพี่น้องเนาะ ตามใจเจ้าของนั่นละ <laughs> แต่ว่าแม่ใหญ่ก็มักให้ข่อยเฮ็ดกับข้าวเลย เพิ่นว่าข่อยกับข้าวแซ่บ โอ้ย ส่งกลิ่นหอมพี่น้องครับ เดือดปุ๊บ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 นะพี่น้อง ผู้ใดได้กลิ่นแล้วก็หอมๆ ข่อยกำลังต้มนี่ก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง คนข้างบ้านมันกำลังเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองอยู่ โอ้ ซ่างเพิ่นว่า หอมหยังอ้ายทิด เฮ็ดหยังเพิ่นว่า แม่ใหญ่เพิ่นให้ต้ม เพิ่นว่า ต้มหยังล่ะเพิ่นว่า <laughs> ต้มไก่ ก็ต้มหัวหมู หน้ากากหมูล่ะ พอดีเขาลอกออกมานะครับ เอา เขาเรียกว่ากะโหลกออกเนาะพี่น้องเนาะ กระดูกออกอะละ นี่ก็มีกระดูกพร้อมพี่น้องครับ เอากระดูกหมูใส่พร้อมเห็นบ่นะครับ ซื้อมาจากห้าง เพิ่นไปห้าง บ่แม่นไปห้างยิงนกยิงหนูเด้ <laughs> คนละห้างเด้นะ ไปห้างสรรพสินค้า นี่ครับ ยกขึ้นมา ปลงขึ้นมา ยกขึ้นมาพี่น้องครับ สิได้ตักให้เพิ่น เพิ่นสิได้ไหว้นะพี่น้องเนาะ ไหว้เสร็จก็เป็นหน้าที่ของคนล่ะพี่น้องครับ กินต่อ นี่ครับ หัวหมู หอมหอมพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ เปื่อยดีขนาดเลยนะครับ ใส่ขิงเนี่ยเปื่อยดีขนาด รับรองเลยว่าบ่โดนครับ ต้มบ่โดน เฮ็ดสูตรข่อยนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันนะ ตำกระเทียม ใส่พริกไทยเม็ดพร้อมพี่น้องครับ นี่ ข่อยสิยกก็ยกยากพี่น้องครับ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเฮ็ด ยกไก่ขึ้นมาก่อน ตักไก่ขึ้นมาก่อนนี่ครับ เนี่ย เอาใส่ถาดไว้ให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นประเพณี เป็นความเชื่อนะครับพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ต่อไปค้าขายก็ให้ร่ำให้รวย เพิ่นก็สิว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้สุขภาพดี นี่ครับ หัวหมู เดี๋ยวนี้ก็ไปห้างนะครับ ก็เฮ็ดไว้อย่างดีพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นหน้ากากจั่งซี้ ลอกออกมาให้เฮา บ่ต้องถือเป็นหัวใหญ่พี่น้องครับ มันต้มยาก มันยกยาก นะ เห็นบ่ครับ เบิ่งสีเบิ่งสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับ คนก็ถ่ากินคือกันล่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปจนจบนะครับ ทุกตอน นี่ลืมบ่ได้พี่น้องครับ ใส่เลือดลงไป บ่ได้ต้มนำกันครับ ถ้าต้มนำกันนะเดี๋ยวมันจะเปื่อย มันจะเละนะครับพี่น้อง เฮากะเอาฮ้อนๆไปแช่ลงไป นะครับ แช่ลงไป เฮากะตักขึ้นนะครับพี่น้อง ไหว้เสร็จแล้วก็จั่งมาต้ม จั่งมาเฮ็ดอีหยังกินก็ได้ หรือจะฝานเป็นเปียงๆ จิ้มน้ำจิ้มนี่ข่อยมัก หัวหมูเนี่ย เฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดๆนะครับ ขอบคุณไปฮอดนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี สปอนเซอร์นะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์คลิปทุกๆท่านเลยนะครับ มักคลิปก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์คอมเมนต์ ส่งมาให้อ้ายทิดพรเพื่อเป็นกำลังใจนำครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ